สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ มาพบมาเจอกับแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะแม่นมก็ทำไปเรื่อยเปื่อยนะชีวิตหลังเกษียณนะทำอะไรได้ก็ทำก่อนที่จะไม่มีเรี่ยวมีแรงเนาะ เวลานี้ก็ได้เวลาเก็บมะม่วงที่ในบ้านนะคะ ก็พยายามเก็บค่อยๆเก็บ นะมันต้นไม่ใหญ่ไม่สูงนะคะ แม่นมก็ค่อยๆเก็บไปเนาะ เอาไว้คาต้น แล้วก็อันนี้แก่จัดก็กลัวฟ้าฝนมาลงตอนรู้สึกว่ามาไม่เกิน2-3 วันนี่แหละ อาจจะมีพายุเข้า พายุเข้าและอาจจะทำให้มะม่วงเราแตกเวลามันแตกแล้วมันไม่น่าทานนะ ไม่น่าทานก็มีแล้วแหละเริ่มมีแล้วแหละนะทุกวันนี้ก็เริ่มเจอแล้วลูกวันละลูกสองลูกมันร่วงลงมาพื้นดินนะประมาณนี้เนาะ มันก็ถ้ามันเสียแล้วมันก็กินไม่ได้ประมาณนี้ก็เสียดาย ตอนนี้ก็ได้เวลาก็ พอมีเวลาว่างเมื่อว่างแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะก็เลยเก็บประมาณครึ่งชั่วโมงอะนะครึ่งชั่วโมงก็ปลีกเวลามาเก็บตรงนี้เนาะ เก็บไว้แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ประมาณนี้ไม่ได้มากมายอะไรหรอกแค่พอกินแค่นี้เองนะวันที่ วันไหนเหงาเหงาเหงาก็เอามาเฉาะกินนะ วันละลูกสองลูกบางทีก็สามลูกนะประมาณนี้เนาะบางทีมันก็เหงาอะนะเหงา อยากกินอะไรก็ไม่รู้ถ้ามีอะไรของกินกินเล่นๆเนี่ย จะกินได้หมดทุกเวลากินได้ตลอดเวลานะ กินข้าวไม่อร่อยก็นี่แหละของจุ๊บจุ๊บจิบจิบเนี่ยแหละเนาะ ที่เราอยู่ได้ ดำรงชีวิตได้นะสูงวัยจะเป็นอย่างนี้นะทุกท่านค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะลดนะอันที่ชอบก็ไม่ชอบอันที่ไม่ชอบก็กลับมาชอบประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปติดตามไอ้คลิปนะว่าแม่นมเก็บยังไงเนาะ ต้นก็ไม่ใหญ่ไม่สูงนะต้นเล็กนิดเดียวแค่นั้นเองนะ ก็พอกินนะเก็บไว้นะเก็บไว้ในตู้เย็นนะกินวันละลูกสองลูกนั่นแหละ เอาไว้สุกมันจะอร่อยไหมจะลองเก็บไว้นะคะพาไปติดตามกันก็ร้อนนะถ้าไม่เอาลงนะพายุมามันแตก แตกหลายลูกแล้วนะคะ แตกแล้วใช้ไม่ได้เลยเสียดาย เสียดายมากเลย อุปกรณ์ของเราก็ทำเอาเองนะทำง่ายๆนะ เนี่ยค่ะมันจะแตกอย่างนี้นะ จะแตกอย่างนี้เลยเสียดาย ถ้าเราไม่เก็บนะ แล้วเราจะคัดเอาเนาะอันไหนที่แก่จัดเขาก็จะแตกอย่างนี้เราเสียดายของเนาะเนี่ย มันเป็นมะม่วงฟ้าลั่นเนาะประมาณเนี้ย มันเป็นฟ้าลั่นนะ พอฝนมาเจอแดดก็แตกพั่วเลยนะ ทันทีเลยนะเราก็จะคัดเอา อุปกรณ์เราก็ทำง่ายๆเหมือนที่เราเคยทำประจำอะนะ นี่ค่ะ ขวดน้ำนะคะ ทำแบบง่ายๆนะ ก็จะเลือกเอาลูกแก่ๆนะ ลองเอามา กินแล้วราคาพอดีก็โอเคอยู่นะ พอดีเอาใช้ไม้มันหักนะก็เลยต่อท่อ PVC ก็เลยนะ มันจะมีเครือเถาวัลย์อะ มันจะเกี่ยวเราไปทางนี้สะดวก สูงต้นก็ไม่สูงนะ สูงก็ไม่สูง แหงนก็ไม่พอแหงน อะไรประมาณนี้ จะเอายอดพริกมาด้วย ค่อยๆ ดึงนะ เราทำเป็นฟัน เราทำเป็นฟันปลาไว้ข้างบนนะ เนี่ยค่ะ ก็ได้มาแบบง่ายดายนะ ได้มาแบบง่ายดายนะ มันก็จะมาได้มาแบบง่ายดายนะ เอาขากล้องไป เดี๋ยวนะ ย้ายดีกว่า ขากล้องมันตากแดดพี่น้อง พี่เพื่อนๆ ค่ะ ตรงนี้เราก็เห็นเนาะ ต้นใกล้บ้านเองค่ะ ต้นใกล้บ้านเอง อุ้ย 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 เห็นไหม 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 นี่แหละ นี่แหละ ขากล้องมันมีอุปสรรคก็ตรงนี้แหละ นะคะ นี่นะ ต้นเล็กนิดเดียวแต่ก็ลูกดกเหมือนกันนะ นี่ค่ะ ต้นนี้เลย ต้นเล็กๆ เหมือนลูกแรกมาแล้ว ลูกแรกมาแล้วนะ แล้วเราจะเก็บเขาเข้าตู้เย็นเนาะ เอาไว้กินนานๆ อย่างเงี้ย นี่เห็นนะท่าน จะมองไม่เห็นตัวเองเลยอะ วางข้างบน วางข้างบน กระดกลงมานิดนึง นั่น ได้ยินไหม เสียงอะไรไม่รู้ เห็นไหม ร้อนมาก มีฝนแน่นอนนะ กลัวมีฝนแล้วก็สรุปแล้ว มีข้าวเอามาแช่ไว้ตรงนี้ก่อน ยังไม่ถึงหลังบ้านนะคะ โอเค เสร็จหรือยัง นี่นะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เห็น เห็น เห็น ได้มากได้น้อยค่อยว่ากันเนาะ เห็นลูกเอาใส่กระแป๋ง ใส่กระแป๋งตรงนี้เลย ใส่ถัง ใส่ถัง คัดเอาลูกที่เขียวๆ จัดๆ นะ แก่ๆ นะ เราจะดูออกว่า มันก็จะง่ายๆ เพราะเราทำประจำนะ ไม่เป็นไร ถ้ามันมีดใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะ เอาสิ ลูกนี้ ลูกนี้หาเรื่อง ลูกนี้ไม่ยอมนะ อยู่ในระหว่างกิ่งไม้นะ ไป ไปข้างนู้นก็ไม่ได้นะ ขึ้นไปข้างนู้นก็ที่ต้องถึงฝั่งนี้เลยด้วย เอาไปมดแดงมาอีกต่างหาก แต่ไม่ได้เอาเจ้าเด้อวันเนี้ย ว้าว นั่นแหละ อากาศมันร้อนอย่างนี้แหละพี่น้องเลย ได้ไหม ไม่ได้แล้วอะ ลูกนี้เอายากมากมาก โอ้ มันร่วงไปข้างล่างแน่เลยหรอก ถ้าร่วงไปข้างนู้นเราน้ำเลยนะ ได้ไหมเอ่ย เที่ยง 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 ไม่ได้ค่ะ ทุกท่านคะ นี่เลย เราต้องหาจังหวะ เปลี่ยนมุมค่ะ เปลี่ยนมุม ต้องเปลี่ยนมุมแล้ว ตรงไหนอะ ลูกไหนอะ มาทางนี้ก็ไม่เห็นเลยนะ เปลี่ยนแล้วนะคะ ตรงไหนอะ มาตรงนี้หายไปเลย หายลิบไปเลย ตรงไหนคะ โอ้ย หายไปเลย ไม่รู้ว่าตรงไหน หายค่ะ เอาลูกหายไป นั่นแหละ โอ้ โอเค ได้แล้ว อีกแล้วหนึ่ง แล้วหนึ่งนะ ลูกน้องเดี๋ยวก่อน ลูกน้อง ลูกน้อง อ๋อ นี่ไง มันจะทุลักทุเลมากเลย กลัวมันดีดนะ กลัวมันดีด ดีดไปแล้วก็นู่นเลยนะ ดีดไปข้างล่างนี่นะ โอ๊ย ทำไมอยู่นู่น ทำไมลูกใหญ่จัง ลูกเล็ก มันกอด มันกอด มดแดง มดแดงก็จะเยอะๆ นะ แต่มันแก่หมดแล้วนะ เรารู้สึกว่ามันแก่ แก่จัดหมดแล้ว ออกไปเอามานะ ถ้าออกมาแล้วออกมา ก็จะง่ายนะ เดี๋ยว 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 เยอะแล้ว เยอะ มันจะสิ้นเดือน มันจะสิ้นเดือนเมษาแล้วนะ มันก็จะเดี๋ยวชัดนะคะ โอ้ สอยมะม่วงแบบง่ายๆ นะคะ วิธีเอามะม่วงแบบง่ายๆ นะ เป็นปัญญาของเราเอง ความปลาไปอยู่ ลูกนี้ก็เหมือนลูกเมื่อกี้ อย่างงอแงสิ อย่างงอแงสิ ไม่งอแงนะ รู้สึกจะ โอ้โห เราเอายาวเกินไปนะ มันเดี้ยงไปแล้วเนี่ย โอ้ จะพยายามเก็บ นั่นเห็นไหมว่าแล้ว ว่านู่นไปแล้ว นั่นเลย จะได้ตามแล้วนั่นน่ะ จะได้ดูไหม จะรู้ไหมว่ามีน้องน่ะ อยู่ตรงไหนน่ะ เอาให้ด้วย ให้มันร่วงลงไปนี่เป็นปัญหาเลยนะ โอ้ย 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 แตงกวาข้างล่างมีไหม โอเค อันนี้อยู่ข้างขั้ว โอเคอยู่ แต่อีกลูกนึงสิ อีกลูกนึงสิ ร่วงเลยอะ โอ้ เห็นมันก็มีสามลูกอะ เราไม่เห็นนะ ตอนที่จะเอาเข้าลง เราไม่เห็นมันบัง เอาเนาะ ก็จะเต็มถังแล้วนะ ถือว่าได้เยอะนะเนี่ย ผมก็มีเยอะเหมือนกันนะ เยอะพอประมาณนะ แต่เราจะเอาเหลือไว้บริเวณที่เราอยู่ในบริเวณบ้านเรานะ ที่มันยื่นออกไปข้างนอกเราจะพยายามเก็บนะ อีกลูกหนึ่งค่ะ อีกลูกหนึ่งอ่ะ แล้วทำไงเนี่ย เสียดายนะ เก็บปุ๊บ ถ้ามีลมก็เก็บเลย ถ้ามีลมก็เก็บเลยนะ สองลูกนี่แหละมันจะมีปัญหา ลูกที่มันมีปัญหา เอ๊ะ ไม่ไหว เขาแก่แล้วเด้อ เพิ่งรู้วันนี้ว่าเขาแก่แล้วอะ ทุกทีไม่ได้สังเกตอะนะ แก่แต่ไม่ต้องอร่อย มันจะเป็นต้นแล้ว เอาสิ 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 โอ้โห โอ้โห อีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งเอาไว้กินสุกแล้ว เริ่มแก่แล้ว เมื่อวานนี้แรง โคตรแรงเลย สองลูกเลยเห็นไหม นี่แหละที่มันร่วงไปอะ โอ้ย มีสี่ลูกเลยเนี่ย เยอะเลย เยอะเลย ที่ต้นเดียวก็หายไปละ หายไปละ เหลืออีกสองลูก เอาตรงเต็ง ตรงเต็งเลยดิ เอาตรงเต็ง ตรงเต็งเลย เรื่องไหนกัน โอ้ย นั่นเห็นไหม สองลูกแล้วว่า เห็นไหม อ๋อ ลงทีเดียวสองลูก สองลูกเลย เดี๋ยวต้องปีนไปดูละ น้ำมีไหม เขาปล่อยน้ำลงมาแล้ว ดูดิ ต้องตอนเย็นๆ ด้วยนะ ต้องใส่รองเท้าบูทลงไป สองลูกเลยนะ เดี๋ยวไปส่งไปเก็บนะ ยากก็ยาก ดูที่ไหนก็ง่าย อุ้ย ไป โอ้ย ไม่ได้อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ อ๋อ เอามีดมาเจาะตรงนี้เลย โอ้ย ถือว่าได้เยอะเลยเด้อพี่น้อง ได้เยอะค่ะ ได้เยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงค่ะ ปลาเขา ต่อ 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 ที่ไหนอ่ะเมื่อกี้ ภาพมันอยู่ไหน ลูกไหนแล้วอะ ว่าไอ้อันนี้ง่ายเลยอ่ะ พอเกาะลงไป บีบไป มันบีบไปฝั่งนู้นเลยนะ สองลูกเลยนะ ถ้าบีบไปข้างหน้านะ เสร็จเลย เยอะๆ เยอะๆ ได้แล้วนะ ได้เต็มๆ เลยนะ ฟันปลาเขาซื้อง่ายหน่อยนึง ฟันปลาเขาตื้นแล้วก็ฝ่อ ไม่ได้ขายแล้ว มาเก็บไว้กินเลยนะ ที่เพื่อนๆ ขายเก็บไว้กินนะ ปีที่แล้วไม่ได้ลูกเลยนะ ไม่มีเลยนะ ที่เหลือก็กิน แพงมาก ถ้าไม่มีของเรามันจะแพงเหมือนที่ทำเลย เยอะๆ เดี๋ยวจะเข้าไหมเธอ เดี๋ยวจะเข้าเองไหมเธอ เดี๋ยวจะเข้าเองนะ เข้าไหมนะ ไม่เข้าใช่ไหม โอ้ มันตกไปข้างในนู่นนะ ทำยังไง ใส่รองเท้าบูทเดินไปเก็บ ลูกนี้ก็เอียง ยากก็ไม่น้อย พอดีพอดี กินวันละลูกสองลูกสามลูก บางทีก็สามลูกนี่นะ บางทีหิวข้าว อันนี้มีอะไร เมื่อวานนี้เหมือนกัน เมื่อวานนี้หิวข้าว นี่อะไรก็กินมะม่วงนี่แหละค่ะ แต่อะไรเนาะ สองอย่างอ่ะ อยู่ได้นะ เอาเหลือแต่นี่ ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง อันนี้จะเสี่ยง เขาลงมา เหลือแต่โซน ข้างนี้แต่โซน เหลือแต่โซน เราก็ไปเก็บ ก็ดีกว่า สองลูกได้ไหม ไม่ได้เนาะ สองลูกก็ไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนปลวกเหนียว โอ้โห มันเปลี่ยนเสียงไหม มีแล้วใช่ไหม ที่ลงไปฝั่งนี้เลย ดูว่าที่ไปฝั่งนี้อ่ะ ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ลูกใหญ่เลย ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราต้องไปแหย่กันนะ มีไหม ไปดูที่นี่ก่อน สองลูกเลยอะ เนี่ยที่จริงอะข้ามตรงนี้ได้ เอาบันไดมาเขี่ยตรงนี้ได้นะ ลงได้นะ ลงตอนนี้ก็มดแดงไม่ทำงานเนี่ย โอ้ อุ๊ย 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 มีไหม อ๋อ มี เดี๋ยวเราก็ใส่รองเท้าบูทลงไป ไหน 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 เข้าเลย โอ้ มีช่ออีกอะ มีช่อใหม่อีกอะ มีสองลูกนี้ สองลูกนี้เป็นดี พอก่อนนะ พอก่อนนะ เอาไม่ระวัง ไม่พอก่อน โอ้ยเนาะ บันไดเราอยู่ไหนนะ บันไดอยู่นู่น อ่ะ เดี๋ยวลงไปเลย เดี๋ยวเหยียบตรงนี้นะ ไปเปลี่ยนรองเท้าบูทนะ เต็มกระแป๋งเลย สรุปแล้วเต็มกระแป๋งเลยนะ เห็นไหม เต็มกระแป๋งเลย เยอะมาก เยอะมากค่ะ เยอะมาก ฝีมือค่ะ ฝีมือ <laughs> ฝีมือ ฝีมือค่ะ ฝีมือ ฝีมือปรมาจารย์มาแล้วค่ะนี่ค่ะ มะม่วง ฟ้าลั่นนะคะ ฟ้าลั่นนะ โอ้ย เหนื่อย เดี๋ยวก็ไม่ว่างเลยนะ ไม่ว่างแล้วเด้อ เดี๋ยวแป๊บๆ นะ ตอนนี้ได้กี่นาทีอะ โอ้ ได้ 23 นาทีเอง เดี๋ยวจะปีนข้ามรั้วไป ไปเอาสองลูกนั้นขึ้นมานะ ใส่รองเท้าบูทแล้วมีไม้ละ จะบุกตอนเนี้ยนะ ตอนนี้เสือไฟไม่ทำงานนะ เพราะแดดร้อนใช่ไหมล่ะ เสือไฟจะอยู่ในพระราชวังของเขาอะนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะ แต่ตรงนี้ไม่มีแล้ว ก็จะข้าม ข้าม ข้าม ข้ามไปนะ นี่แหละ มันมีบันไดอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องลุ้นกัน ต้องลุ้นว่าจะเจอกันไหม เจอไหมคะ มาลุ้นกันค่ะ โอ้ย หญ้าตรงนี้เขียวไปเลย อ้าว เมื่อกี้ลูกนู้นอ่ะ โอ้โห อยู่ลึกเรายังเห็นเลย อุ้ย ไม้หักแล้วอ่ะ โอ้ย นี่นะคุณท่านคะ อุ้ย นี่ค่ะ เอ๊ะ ลูกนั้นเห็น ลูกนี้ไม่เห็น ลูกนี้น่าจะเห็นก่อน แต่ไม่เห็น น่าจะเห็น ลูกที่ร่วงมาก่อนๆ มองไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นเลย จะอยู่แถวนี้ มองไม่เห็น ก็อยู่ตรงนี้ มองไม่เห็นเลย เอาดิ ขากลับกลับไม่ได้แล้ว ไม้หักแล้ว ไม่มีนะ สรุปแล้วอีกลูกหนึ่งหายจ้อยเลย หายตาเลย หายไปเลย หายไปเลย มันกระเด็นไปไกลนั่นน่ะ เราก็ไม่รู้ เอ้า เอาโยนมาอยู่คู่กัน นอนคู่เรียงกันเป็นคู่อย่างสวยเลยอ่ะ เออ เหมือนเราจับวางเลยอ่ะ งงมาก ปึ๊บ นี่เลย นี่เลย นี่กันนะ <laughs> เรียงกันอย่างสวยเลย เรียงกันอย่างนี้เลยนะ นอนเรียงอย่างนี้เลยนะ สรุปแล้วไม่มีนะ นี่แหละ เราก็ช่วยเหลือตัวเองเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะ เออ เป็นทางเดินให้คนที่สามารถ ไม่มีใครมา เนาะ ที่เราดึงตรงนี้ตกชุบนะ เราดึงตรงนี้หนีไปนู่นไหม หนีไปไกลนิดนึงไหม ข้างหลังนู่นไหม มองไม่เห็นนะ อาจจะไปสักประมาณสองก้าวหรือสามก้าวนี่แหละนะ แต่ไม่เป็นไร โอเค พอละ ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ 31 32 นาที บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์นะคะ มะม่วงค่ะ ปลูกเองทำเองนะ กินเองนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย